ครับ สวัสดีครับ ผมศิววงศ์ค่อนดีกับเพจไทย บี พี เอ็ม ใน YouTube นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะติดตามผ่าน Facebook ได้นะครับ ผ่านเพจที่ชื่อ บี พี เอ็ม เคส เอส ดอท คอม นะครับ ส่วนเว็บไซต์ของเราก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย บี พี เอ็ม ดอท คอม นะครับ ซึ่งแต่ละช่องทางนะครับก็จะให้ข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Outlier นะครับ Outlier หมายความว่าอะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรในการ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ หลายๆคนเวลาไปเก็บข้อมูลมานะครับ มักจะ มีคำถามเวลาที่เกิด Data Point นะครับที่มีความแปลกประหลาดนะครับ เช่นมีค่าที่มันสูง ผิดปกติหรือมีค่าที่มันต่ำผิดปกตินะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะ ทำการ เรียกว่า treat นะครับ treat กับ Data Point นั้นเนี่ย ก็คือการตัดสินใจที่เราจะดำเนินการในการ จะทำยังไงกับ Data Point นั้นนะครับ เพื่อให้เกิดการวิเคราะห์ที่มัน มีประสิทธิภาพแล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นเนี่ยนะครับ อันเนี้ย เพื่อนๆหลายๆคนก็จะมีคำถามว่าจะทำอย่างไรดี เราจะใช้ Data Point นั้นต่อไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าหากตัดออกไปนะครับ Sample Size มันก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับ หรือ หากเราเก็บไว้ มันอาจจะทำให้ค่าของตัว Sample ของเราเพี้ยนหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคำถามแล้วก็ ข้อสงสัยที่เรานำมาถกกันเป็นประจำนะครับ วันนี้เราจะขออนุญาตยกตัวอย่าง ลักษณะของ ชิ้นงานนะครับ ก็คือ เป็นแหนมนะครับ ปริมาตร เอ่อ เขาเรียกว่าน้ำหนัก มาตรฐาน ห้าสิบ กรัมก็แล้วกันนะครับ หากเพื่อนๆ อยากจะทราบนะครับว่าแหนม ห้าสิบ กรัมเนี่ย นะครับ มีน้ำหนักได้ตามมาตรฐานหรือไม่นะครับ ก็จะต้อง นำตัวแหนมเนี่ยมาทำการวัดถูกไหมครับ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วค่าที่ได้เนี่ย มันก็ควรที่จะอยู่ใกล้ๆ ห้าสิบ กรัมถูกไหมครับ แต่หากปรากฏว่าเราไปวัดแล้วนะครับ แล้วมีค่าที่มันโดดออกมานะครับ เช่น มาตรฐานคือ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ แต่มันโดดออกมาเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เนี่ย ถามว่าเพื่อนๆอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ เราสามารถที่จะใช้ Data Point นั้นได้หรือไม่นะครับ สิ่งที่จะเป็นตัวแยกแยะนะครับ ระหว่างตัวที่เป็น Outlier นะครับ กับตัวที่ เป็นค่าที่ปกติเนี่ยนะครับ ก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตรงนั้นมันสามารถที่จะเป็นไปได้ ในชีวิตปกติหรือเปล่านะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น หากเราบอกว่า แหนมเนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ หกสิบ กรัมได้ เป็นเรื่องปกติสามารถเกิดได้ทุกเมื่อเชื่อวัน นั่นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า variation หรือว่าความผันผวนในกระบวนการเนี่ยมีสูงมากเลย นะครับ เพราะว่าเรากำหนดมาตรฐานไว้ ห้าสิบ แต่มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ หกสิบ กรัมได้เหมือนกัน นะครับ นั่นแสดงว่าความผันผวนของกระบวนการในการ บรรจุ มีค่อนข้างจะสูง นะครับ แต่หาก จากประสบการณ์นะครับ คือ ตั้งแต่ผลิต ผ่านมาเนี่ย หลายปีมากๆเลยนะครับ ไม่เคยมีโอกาสที่จะขึ้นไป หกสิบ หรอก ส่วนใหญ่แล้ว หกสิบ เนี่ยมันเกิดจากช่วงนั้นเนี่ยเครื่องจักรอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง เครื่องจักรอาจจะทำงานผิดปกติ นะครับ ก็เลยทำให้เกิดค่าที่มันผิดเพี้ยนขึ้นมานะ เห็นภาพไหมครับว่า เวลาเราจะตัดสินใจว่า Data Point นั้นเนี่ยเป็น Outlier หรือไม่ เราจะต้องใช้ประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวช่วยตัดสินด้วยว่า จะเป็น Outlier หรือไม่ใช่ Outlier บางครั้งกระบวนการของเราอาจจะมีความผันผวนสูงก็ได้ ตรงนั้นอาจจะเป็นค่าที่แท้จริงของกระบวนการก็ได้ นะครับ แต่บางครั้งนะครับอาจจะเป็น Outlier คือความผิดปกตินะครับ ที่ไม่ได้เป็นค่า ปกติของกระบวนการ นะอาจจะเครื่องจักรเสียนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยอาจจะมีการ setup ที่ผิดพลาด นะครับ ใช้ setup ของเครื่องจักรที่มัน ไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับ อาจจะมีการซ่อมเครื่องเสร็จแล้ว แล้วก็ลืมปรับ setting กลับมาที่เดิม อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้ ก็แนะนำให้ตัดออกไปนะครับ แนะนำให้ตัด data point นั้นออกไปนะครับ อย่านำมาใช้เพราะว่ามันจะทำให้การวิเคราะห์ของเราเนี่ยมันผิดเพี้ยนไป นะครับ แต่หากมันเป็นความสามารถของกระบวนการเราจริงๆ มันมีโอกาสเกิดขึ้น หกสิบ กรัมจริงๆนะ แบบนี้เรียกว่าความสามารถของกระบวนการของเรา เราก็ควรที่จะนำมา วิเคราะห์ด้วยว่า ทำไมนะครับ กระบวนการของเราถึงสามารถที่จะมีความผันผวนได้มากขนาดนั้น นะ เครื่องจักรของเราเนี่ยแม้ทำงานตามมาตรฐานเครื่องจักรไม่ได้เสียเนี่ย แต่ เรื่องของประสิทธิภาพเครื่อง เรื่องของดีไซน์ของเครื่อง มันอาจจะต้องมีการพัฒนาให้มันดีขึ้นหรือไม่ เพราะว่าแม้เวลาทำงานปกติเนี่ยมันยังมีความผันผวนในเรื่องของการบรรจุค่อนข้างจะมากนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะตัด Data Point อะไรออกไป อยากให้เพื่อนๆตั้งคำถามก่อนนะครับว่าเราแน่ใจแล้วใช่ไหมว่า Data Point อันนั้นเนี่ยเป็น Outlier แล้วก็สมควรที่ตัดออกไปจริงๆนะครับ เพราะว่าหากมันเป็นความสามารถของกระบวนการของเรา แล้วเราตัดออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระบวนการของเราเนี่ยจะดูดีเกินจริงนะครับ คือมีความผันผวนที่มันน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเรียกว่า treat data point ต่างๆเนี่ยเราเองต้องพิจารณาด้วยนะครับว่าก่อนเราจะทำการตัดหรือว่านำมาใช้ในการวิเคราะห์ไม่ตัดออกไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้ประสบการณ์ในอดีตมาเป็นตัวพิจารณาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคำว่า outlier นะ หากเพื่อนๆนำแนวคิดนี้ไปวิเคราะห์ในงานของเพื่อนๆเองนะครับ ลองพิจารณาสิครับว่าเวลาเราไปคำนวณเรื่องของตัว turnaround time นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยทั่วๆไปควรจะเสร็จภายใน สาม วันนะ แต่หากเพื่อนๆมีข้อมูลออกมาคือ สี่สิบ วันสมมตินะครับ อาจจะต้องมาตั้งคำถามแล้วว่า สี่สิบ วันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม มันเป็น outlier หรือมันเป็นความสามารถของกระบวนการของเราจริงๆนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นความสามารถของกระบวนการของเรา เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการดำเนินการที่ต้องไปรอนะครับทำให้เกิดการรอคอยนานเป็นเวลา สี่สิบ วัน แบบนี้ไม่เรียกว่า outlier นะครับ แบบนี้คือความสามารถของกระบวนการของเรานะ ไม่ได้มีความผิดปกติอะไร แต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องทำงานนั้นนะครับ โดยไปรอจากแผนกอื่นจริงๆนะครับ แต่หากมีความผิดปกตินะครับ เช่น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการบันทึกที่ผิดพลาดนะครับ พิมพ์ตัวเลขผิดสมมตินะครับ จาก สี่ วันเติมศูนย์ไปข้างหลังอีกตัวหนึ่งเป็น สี่สิบ สมมตินะครับว่าวิธีการบันทึกของเราเนี่ยเป็นวิธีการบันทึกแบบมือนะ ตรงนั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถที่เกิดขึ้นได้เลย สี่สิบ วันนะครับ เพราะว่าเราอาจจะมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเกิน สิบ วันเนี่ยยังไงโดนทวงแน่นอนนะเป็นไปไม่ได้ที่จะมี สี่สิบ แบบนี้เนี่ยหากเราสามารถชี้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็อาจจะระบุเป็น outlier ได้นะครับ เห็นภาพไหมครับว่าเวลาที่เราเจอความผิดปกติ สำหรับ Data Point บางอันต้องพิจารณาให้ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมศิววงศ์ค่อนดีกับเพจไทย บี พี เอ็ม ก็จบ หัวข้อเรื่อง Outlier ไว้เท่านี้ก็แล้วกัน น่าจะช่วยเพื่อนๆในเรื่องของการวิเคราะห์กระบวนการ วิเคราะห์ข้อมูลของ ภายในกระบวนการได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ